ถ้าคุณยังใช้วิธีการจัดการสต็อกแบบเดิมๆ คุณอาจกำลังเสียเวลาและโอกาสทางธุรกิจไป ในวันที่ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว การจัดการสต็อกสินค้าด้วยวิธีเก่าๆ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณเสียเวลาแต่ยังเสี่ยงต่อการเกิดข้อผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานและกำไรของคุณ เจ้าของธุรกิจหลายๆ คนต้องเจอปัญหานี้อยู่ทุกวัน เช่นบันทึกข้อมูลผิดพลาดสต็อกไม่ตรงกับที่มีจริง หรือการสั่งซื้อสินค้าจากผู้จำหน่ายที่ช้า และไม่แม่นยำ ไม่ต้องมานั่งเครียดกับปัญหาเหล่านี้อีกต่อไป แค่คุณใช้ dbformplus ระบบจัดการข้อมูลที่ถูกออกแบบมาเพื่อธุรกิจของคุณ โดยเฉพาะคุณจะสามารถตรวจสอบสต็อกสินค้าคงเหลือ ได้ทันทีเพียงแค่คลิกเดียว ไม่ต้องเสียเวลาเดินเช็คคลังสินค้าเองอีกต่อไป และที่สำคัญคือการสั่งซื้อสินค้าจากผู้จำหน่ายจะรวดเร็ว และแม่นยำทำให้คุณไม่พลาดโอกาสในการขาย นอกจากนี้ dbformplus ยังช่วยให้คุณสามารถออกบิลให้ลูกค้าได้ทันทีและบันทึกข้อมูลการขายได้หลายรายการพร้อมกัน พร้อมรายงานที่เข้าใจง่าย ช่วยให้คุณตัดสินใจได้รวดเร็ว และถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อหรือการจัดการธุรกิจต่างๆ อย่าเสียเวลาทำงานหนัก โดยไม่ใช้เทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น หากคุณไม่อยากพลาดโอกาสทางธุรกิจและต้องการเห็นผลลัพธ์ที่ทันที สนใจโทรเลย และเริ่มใช้ dbformplus วันนี้เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืน